ผมไม่ได้เมาและกร่างผมไม่ได้เคยหาเรื่องใครผมอดทนอดกลั้นมานานพี่เป็นปีเลยด่านู่นด่านี่เหน็บแนมด่าจนคนเราอดอดทนอดกลั้นไม่ไหวพี่
ที่จริงแล้วไม่ได้ด่าเลยไม่มีสักนิดเลยที่ว่าด่าเขาเขาบอกว่าเขาจะทะเลาะไม่เลิกเขาจะให้เรา
เพราะอะไรถึง
อยู่ที่นี่ไม่ได้เขาพูดอย่างนี้
ไม่ใช่นะผมกินอยู่ในบ้านผมไม่ได้
ไม่ใช่พฤติกรรมมันมันเหมือนว่าเราต้องไม่หยุดไง
ผมไม่ได้ว่าเขาเลยผมไม่ได้
ไม่ไม่เราเราอยู่ในระหว่างที่จะต้องไป
ไม่ใช่ไหม
จะต้องไปเป็นเอ่อที่มันมีปัญหาอยู่เราก็ต้องนิ่งไงกูกูสาห์คุยแล้วว่าให้นิ่งให้นิ่ง
ไม่ใช่ผม ผมอะ ไม่ได้
เออ
พี่ว่าผมไม่ได้ว่าพี่นะ
ไม่ มันเรา
เมื่อวานผมกินของผมเฉยๆผมไม่ได้ว่าผมกินของผมก็นอนนะพี่ผมไม่เกี่ยวกับพวกพี่
อาการเขาแล้วเขาไม่ยอมเลย
เรื่องปัญหาเกิดจากอะไร
ตอนแรกนะครับที่ผมทะเลาะเขานะพี่เขาด่าผมตอนแรกเลยนะครับเขาบอกว่าผมย้ายมาปีแล้วเขาด่าผม เขาด่าผมทุกวันแม่เขานั่งหน้าบ้านเนี่ยเขาก็ด่าผมพ่อเขาก็ด่าผม ผมอดทนอดกลั้นมานานพี่เป็นปีเลย
อืม
ผมไม่เคยยุ่งอะไรเขาเลยผมก็อยู่ของผมแต่ ทุกทีกี่รอบกี่รอบเขาด่าผมเนี่ยผมออกมาหน้าบ้านอย่างเงี้ยพี่นั่งสูบบุหรี่ผมนั่งสูบบุหรี่ของผมเงี้ย
อ่า
เขาบอกว่าผมบ้านเช่าพี่ แล้วหนึ่งปีเขาด่าผม
อ่า
ด่านู่นด่านี่เหน็บแนมด่าผมอ้าวพี่ด่าผมไปเลยผมไม่ได้เคยยุ่งอะไรกับพี่เลย เออพี่ก็ด่าผมไปด่าจนคนเราอดอดทนอดกลั้นไม่ไหวพี่แนมการด่าการด่าการด่านะพี่ คือเขาด่าตลอดเขาด่าเขาเหน็บเขาแนมเขาด่าเหน็บแนมด่านู่นนี่นั่นด่าตลอดเลย เป็นระยะเวลา ผมเช่ามาก็ปีนึงพี่ อ่าก็เป็นอารมณ์นี้ครับ
อ่าครับ ครับ
คือเราผมไม่ได้เมาและกร่างผมไม่ได้เคยหาเรื่องใคร
ครับ
ถ้าคนรู้จักผมดีผมไม่เคยไปยุ่งอะไรเขาอยู่แล้ว
ครับ
พี่ถ้าผมอยากจะทำนะพี่ ผม โตแล้วผม ผมไม่เอาก็ผมไม่เสียอย่างนี้อ่ะพี่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ เบื้องต้นโครงการหมู่บ้านดำเนินการยังไงครับ
คือตัวนี้ก็แก้ปัญหาโดยที่เข้าไป พบ น้องคนที่อยู่ซอยสี่เก้าที่เป็นคนที่ มีปัญหานะก็ได้ขั้นแรกก็คือ แนะนำให้เขา ให้ หยุดเรื่องการ ดื่มหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องอาละวาดแล้วก็แก้ปัญหาต่อไปก็คือได้คุยกับเจ้าของบ้านที่ให้เช่า ว่าจะให้ ให้ย้ายออกอยู่ที่อื่นนะฮะแล้วก็เจ้าของบ้านเขาก็ยินยอมที่จะให้ความร่วมมือในการแก้ไขคือเขาต้องเอาคนที่ ซื้อบ้านเป็นหลักก่อน หลังจากนั้นก็จะให้คนที่เช่าย้ายออกไปที่อื่นก็โดย คุยแล้วเขารับปากจะดำเนินการภายในน่าจะประมาณเดือนนี้นะฮะอีกประมาณสิบกว่าวันนี้แล้วก็ อีกมุมหนึ่งก็คือ ในการย้ายก็ ทางผมเองในฐานะที่เป็นคนดูแลหมู่บ้านจัดสรรอยู่ก็ จะช่วยหาบ้านเช่าแล้วก็ดูเรื่อง ขนย้ายให้ จะส่วนปัญหาทุกอย่างมันจะได้จบนะฮะ
เริ่มมาจากอะไรครับ
เริ่มเริ่มที่เขาเมาด้วยว่าว่าเราบ้านเราไปด่าเขา ที่จริงแล้วไม่ได้ด่าเลยความจริงไม่มีสักนิดไม่มีสักนิดเลยที่ว่าด่าเขา เพราะว่ามันมีเด็กมีลูกมีหลานมันก็ต้องด่าลูกด่าหลานมั่ง มันเสียงมันอาจจะรอดไปบ้านเขาเขาก็เขาก็ใส่ใจว่าแต่เราด่าเขาอย่างเดียว เพื่อนบ้านมันน่าจะปรึกษากันได้คุยกันได้แต่เขาไม่คุยเขาใช้อารมณ์พูดอย่างเดียว ผมเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็พาลูกก็เต้าไปทำงาน หาเงินมาจุนเจือครอบครัว
แล้ว
พูดมาน้ำตาตก
แล้ววันนี้ รู้สึกยังไงครับที่ต้องขายบ้านหนี
เสียใจมากกว่าจะซื้อเขาได้ กว่าจะซื้อเขาได้ ถ้าเราไม่หนี ถ้าเกิดเขาทำร้ายเราตายไม่คุ้มเลย
เพราะเพราะอะไรถึง
เขาบอกว่าเขาจะทะเลาะไม่เลิกเขาจะให้ให้เรา อยู่ที่นี่ไม่ได้เขาพูดอย่างนี้
เราเรากลัวเพราะอะไรเขาเคยมีประวัติติดคุกเหรอครับ
มีเขาเคยมีประวัติคนเล่าให้ฟังอยู่
ประวัติเกี่ยวกับอะไรครับ
เขาเคยติดคุกครับ
แล้วก็กลัวอันตรายต่อหลานและครอบครัวของเรา
ใช่ครับ
เลยตัดสินใจขายทิ้งเลย
ครับผม ผมทำดีมาผมทำดีมาตลอดผมต้องเป็นคนหนีผมไม่รู้จะทำอะไรกับชีวิตจะไปพักอยู่ต่างจังหวัดกับญาติก่อนครับ
ที่ไหนครับ
จังหวัดอุทัยครับ
จังหวัดอุทัยคือจะขายบ้านทิ้งเลยแล้วก็ไปหาที่อยู่ใหม่ใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับผมเพราะมันตื่นขึ้นมาก็เจอกันครับตื่นขึ้นมาก็เจอเจอแล้วมันต้องมีสักวันหนึ่งอ่ะ